สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้เรามาเก็บรายละเอียดกับบทละครดีๆ เรื่องปริศนาลับราชวงศ์ถังกันค่ะ ตอนที่ 17 แล้วนะคะ เมื่อซูอูหมิงเดาว่าตูกูคนนี้พอตื่นขึ้นมาก็คงจะไม่ยอมรับว่าเป็นคนฆ่าทั้งชิงหงแล้วก็หลิวโหย่วชิวแน่นอน และหลูหลิงเฟิงก็บอกว่าเป็นเช่นที่เขาเดาไว้จริงๆด้วย ตอนนั้นสี่จินก็เดินเข้ามาบอกว่าพร้อมแล้ว ซูอูหมิงจึงบอกนางว่าต่อนนี้ไปนางต้องอดทนฟังสิ่งที่ตูกูจะเล่า แล้วก็วาดภาพออกมาให้ได้ว่าสิ่งไหนเป็นเรื่องจริง สิ่งไหนเป็นเรื่องฝัน แล้วขอให้หัวหน้าหวงนำนางเข้าไปในห้องขังของตูกู แต่พอตูกูเห็นว่าคนที่เข้ามาเป็นผู้หญิง จึงทำท่าอิดออด เพราะบางเรื่องเขารู้สึกกระดากที่จะพูด แต่แล้วก็ถูกซีจินเกลี้ยกล่อมจนยอมบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นซีจินก็ทนฟังเขาอยู่ถึง6ชั่วยาม แล้วก็นำภาพทั้งหมดมาให้กับซูอูหมิงแล้วก็ลู่หลิงเฟิงดู เป็นภาพที่ชิวหงภรรยาของเขาลักลอบเป็นชู้กับหลิวโหย่วซิวนั่นเอง มีทั้งภาพที่ทั้งสองไปพบกันที่บ้าน ภาพที่เขาเข้าไปถามตรงๆ และภาพที่หลิวโหย่วชิวข่มขู่ชิงหงให้หนีไปด้วยกัน มิเช่นนั้นแล้วจะบอกเรื่องของพวกเขาให้กับตูกูทราบ และภาพสุดท้ายเป็นภาพที่หลิวโหย่วชิวโกรธจนยกมีดขึ้นมาฆ่าชิงหง สี่จินบอกว่าภาพทั้งหมดไม่ใช่ความจริงแล้วก็ไม่ใช่ความฝัน เขาไม่รู้ว่าทำไมภาพพวกนี้มันถึงปรากฏอยู่ในหัวของเขาเรื่อยๆ ลู่หลิงฟงเอ่ยว่าการที่หลิวโหย่วชิวฆ่าชิงหงนั้นแทบไม่มีความเป็นไปได้เลย และก็ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรชี้นำ ซูอูหมิงบอกสี่จินว่าวาดภาพของนางเนี่ยก็ทำให้เขารู้ว่าตูกูคนนี้มีปัญหาทางจิตแน่ๆ และก็เกิดการถูกลอบทำร้ายนั่นเอง ดังนั้นซูอูหมิงและลู่หลิงเฟิงจึงเข้าไปสอบปากคำตูกูกันอีกครั้ง ตูกูบอกพวกเขาว่าเพราะจิตรกรที่มาเป็นหญิงจึงลำบากที่จะพูดบางเรื่อง แต่ลู่หลิงเฟิงก็ขู่ว่าขนาดเรื่องของชิงหงกับหลิวโหย่วซิวเจ้ายังพูดได้ แล้วจะมีเรื่องอะไรที่พูดไม่ได้อีก แล้วก็ขู่ว่าจะใช้ไม้แข็งกับเขาทำให้เขายอมเล่าว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อ2 เดือนก่อน ชิงหงเอาเสื้อผ้ามาให้เขาที่วัด แต่เขานั้นไม่อยู่ เป็นหลิวโหย่วชิวเองที่เอาร่มออกไปรับนาง และพานางไปพักในห้อง เขากลับมาเห็นหลังทั้งสองไวๆ จึงได้ตามไปดู ตอนนั้นจีเสียงก็เห็นพวกเขาแต่จีเสียงก็รู้มารยาทหลีกทางให้เขาจึงไปแอบดูทั้งคู่อยู่ที่ด้านนอกเห็นกำลังเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กันจึงโกรธมากรีบกลับออกมาต่อมาเขาก็รู้สึกไม่วางใจเพราะเห็นว่าชิงหงอ้างว่าเอาเสื้อผ้ามาส่งให้เขาบ่อยขึ้นมีอยู่ครั้งหนึ่งพอนางมาถึงพวกเขาก็ทะเลาะกันหลิวโหย่วชิวก็เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยแล้วก็ต้มชามาให้พอเขาดื่มชาก็หลับไปกว่า2ชั่วยามตื่นขึ้นมาชิงหงก็กลับไปแล้วเขาสงสัยว่าทำไมเขาถึงหลับไปทั้งๆที่กำลังโกรธอยู่และระหว่างนั้นพวกเขาทั้งสองทำอะไรกันบ้างก็ไม่รู้จนเขาทนไม่ได้จึงวางแผนทำทีหาตำรากวีบางเล่มไม่เจอแล้วแกล้งปวดท้องจึงต้องขอร้องหลิวโหย่วชิวให้กลับไปเอาตำราที่บ้านให้เขาด้วยพอหลิวโหย่วชิวไปถึงบ้านเขาก็แอบตามไปแล้วก็เห็นหลิวโหย่วชิวพยายามพูดเกี้ยวชิงหงเขาแทบจะเอาก้อนหินทุ่มใส่ทั้งคู่แต่ก็ยั้งใจเอาไว้ได้เมื่อหลิวโหย่วชิวกลับมาก็ได้ถามเขาตรงๆแล้วพูดออกไปว่าข้านั้นจะฆ่าเขาแม้ข้าจะไม่ได้ทำแต่หลิวโหย่วชิวก็ตกใจมากรีบไปหาชิงหงทันทีเกลี้ยกล่อมนางให้หนีไปกับเขาแต่อย่างไรนางก็เป็นภรรยาข้าจึงไม่ตกลงจนทำให้ถูกเขาฆ่าตายทั้งหมดมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ผิดแน่พอเล่าจบก็คร่ำครวญแล้วก็ทำท่าปวดหัวอีกเฟยจีตื่นมาเห็นเขาก็รีบตำหนิท่านซูและลู่หลิงเฟิงว่ารีบร้อนซักถามไปแล้วแล้วก็แซงไล่ให้ซูอูหมิงออกไปทำซุปข้าวมาให้ตูกูพอซูอูหมิงออกมาจากห้องขังแล้วเขาก็สั่งให้ลู่หลิงเฟิงไปสอบถามจีเสียงอีกคนหนึ่งว่าเรื่องราวเป็นเช่นตูกูนั้นเล่ามาหรือไม่เพราะทั้งหมดเป็นสิ่งที่เขาคิดเองไม่ได้เห็นด้วยตาลู่หลิงเฟิงจึงตรงไปที่วัดคงจื้อแต่พอเข้าไปกลับพบว่าตงหลางอยู่ในห้องของจีเสียงกำลังจะขโมยไก่ฟ้าเขาให้เหตุผลว่าไม่มีข้าวกินแต่ลู่หลิงเฟิงก็บอกเขาว่าหากอยากได้ก็ตามจีเสียงออกไปล่าสิแต่ตงหลางก็แย้งว่าเขาไม่ยอมให้ตามไปนะสิลู่หลิงเฟิงก็แนะนำว่าหากเขาไม่ยอมให้ตามก็แอบตามไปดูวิธีล่าของเขาแล้วก็จำไว้และสอนให้เขารู้จักหากินเองจะได้ไม่ต้องขโมยและเป็นขอทานเช่นนี้จะได้ไม่ต้องถูกโบยอีกตงหลางพยักหน้ารับรู้แล้วก็เดินออกไปเขาจึงนำไก่ฟ้าไปแขวนไว้ที่เดิมแต่ตอนนั้นเขาสงสัยบางอย่างบนตัวไก่ฟ้า สักพักจีเสียงก็กลับเข้ามา ลู่หลิงเฟิงเห็นว่าเขาไปเตรียมเสื้อผ้าเพื่อฤดูหนาว จึงเอ่ยชมว่าท่านมีความรู้หลายอย่าง ไม่เหมาะจะหมกตัวอยู่ในวัดเล็กๆเช่นนี้หรอก แล้วจึงสอบถามเรื่องราวที่ตูกูเล่าให้ฟัง จีเสียงทำหน้าหนักใจแล้วเอ่ยว่า เขาเล่าเช่นนั้นหรือ ที่จริงสิ่งที่เกิดวันนั้นไม่ใช่เขาพบว่าชิงหงมีความสัมพันธ์กับหลิวโหย่วชิวหรอก แต่เป็นชิงหงที่พบว่าตูกูกับหลิวโหย่วชิวต่างหากที่มีความสัมพันธ์กัน เมื่อลู่หลิงเฟิงทราบเรื่องก็กลับมาหาตูกูที่คุก เขาตรงเข้าต่อยหน้าตูกูทันทีที่ใส่ความผู้หญิง เพื่อกลบเกลื่อนความสัมพันธ์ของเขากับหลิวโหย่วชิว ตูกูเองได้แต่นั่งพึมพำว่าถูกคนรู้เข้าจนได้ เรื่องนี้ทำให้ทั้งเฟยจีและซูอูหมิงถึงกับอึ้งไปเลย ไม่คิดว่าพวกเขาจะมีความสัมพันธ์เช่นนี้ต่อกัน เมื่อตูกูรู้สึกว่าเรื่องที่น่าอับอายถูกเปิดเผย จึงได้ลุกขึ้นวิ่งเอาหัวชนกับผนังคุกที่เป็นไม้ จนหัวแตกเลือดอาบหน้า ทรุดลงไปต่อหน้าของซูอูหมิงและเฟยจี ที่ยืนตะลึง นึกไม่ถึงว่าเขาจะคิดสั้นเช่นนี้ การฆ่าตัวตายของตูกูก็ทำให้ลู่หลิงเฟิง ซูอูหมิงแล้วก็ซีจินต่างก็ตำหนิกัน พวกเขาพูดกันด้วยอารมณ์โกรธ จนซีจินก็ผ่านพูดเรื่องที่ลู่หลิงเฟิงถูกขับให้ออกจากฉางอัน ซูอูหมิงรีบห้ามนางเอาไว้ก่อนที่เรื่องจะบานปลาย ซีจินยังยืนยันว่าคนรักที่ตูกูมีต่อชิงหงนั้นเป็นความจริง นางรู้สึกได้นะ ไม่มีทางเป็นอื่น และยิ่งไม่มีทางเป็นผู้ชายเด็ดขาด เรื่องนี้จึงเป็นไปไม่ได้แน่ ตูกูเองเป็นคนอ่อนแอรักหน้าตัวเองจึงรับไม่ได้ เขาพยายามฆ่าตัวตายไม่ใช่เพราะเขายอมรับผิดหรอก ซูอูหมิงเห็นว่าที่นางพูดก็พอจะมีเหตุผล จึงขอให้ทุกคนนั้นคิดทบทวนว่าเราพลาดตรงจุดไหน จากนั้นพวกเขาก็นั่งทำสมาธิเพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนั้นหัวหน้าหวงก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามา พร้อมกับจดหมายที่ตอบกลับมาจากเมืองหลินโจว ในนั้นบอกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้ว มีโจรกลุ่มหนึ่งชื่อว่าหลิงเจียน ก่อคดีโจรกรรมนับไม่ถ้วน คนผู้นี้เก่งเรื่องการใช้เข็มเงินเป็นอาวุธลับ ทุกครั้งที่ปล่อยจะต้องมีคนตาย ซูอู่หมิงสงสัยว่าโจรคนนี้หายไป10 กว่าปี แสดงว่าต้องหลบมาที่นานโจแน่นอน หัวหน้าหวงยังบอกอีกว่าระหว่างทางกลับ เขายังพบว่าบิดาของหลิวโหย่วชิวได้จุดไฟเผาตัวเองตาย เมื่อพวกเขารู้จึงรีบไปที่เกิดเหตุทันที ซูอู่หมิงรีบชันสูตรศพ ก็บอกลู่หลิงเฟิงว่าเขาตายก่อนจะถูกเผา คนที่หนีออกจากไฟจะมีเขม่าวไฟติดที่จมูก และด้านในปาก แต่เขานั้นกลับไม่มี แสดงว่าเขานั้นถูกคนฆ่าตายก่อน แล้วก็ค่อยจุดไฟวางเพลิงเผาบ้านนี้ ลู่หลิงเฟิงกำลังจะบอกสิ่งที่เขาคิด แต่ก็ถูกซูอูหมิงห้ามเอาไว้ แล้วก็พาเดินออกไปคุยกันเพียงลำพังสองคน เพื่อไม่ให้คนที่มาดูเหตุการณ์นั้นได้ยิน ส่วนในห้องขังตอนนี้เฟยจีกำลังดูแลตูกูอยู่ แม้เขาจะพยายามฆ่าตัวตายแต่ก็ยังไม่ตาย ตูกูบอกว่าทำไมต้องช่วยเขาด้วย ทำไมไม่ให้เขาพ้นจากเรื่องพวกนี้ไปซะ เขาจะได้ไปพบกับชิงหงและหลิวโยซิว แต่เฟยจีก็บอกเขาว่าทุกคนนั้นย่อมมีปัญหา รักษาชีวิตให้รอดก่อนแล้วค่อยๆแก้ไขปัญหา เขาเองก็เคยผ่านช่วงเวลาเช่นนี้มา จึงไม่อยากให้เจ้านั้นต้องคิดเดินซ้ำรอยเช่นนี้ หากตายไปทุกอย่างก็ยังไม่กระจ่าง วันต่อมาจีเสียงก็แต่งกายในชุดของบัณฑิตพร้อมกับห่อผ้าและร่มอันหนึ่งกำลังจะออกเดินทางจากวัดขงจื้อ แต่ซูอูหมิงก็มาดักไว้ก่อนแล้วถามว่าเขานั้นจะไปที่ไหน เขาให้เหตุผลว่าเมื่อวานเขาได้ฟังคำพูดของนายทหารลู่ทำให้คิดได้จึงอยากไปที่ที่ใหญ่กว่านี้ เพื่อเปิดวิสัยทัศน์ของตัวเอง แต่ซูอูหมิงก็แซงรั้งเขาเอาไว้ หากเขาอยู่ต่อก็จะแนะนำเขาให้รู้จักพวกขุนนาง อาจฝากฝังให้ทำงานได้ แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาอยากยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ซูอูหมิงจึงไม่ห้าม และอวยพรให้เขานั้นเดินทางปลอดภัย เมื่อจีเสียงเดินทางมาถึงกลางทาง เขาพบโจรภูเขาคนหนึ่งดักปล้น ซึ่งที่จริงก็คือลู่หลิงเฟิงปลอมตัวมา จีเสียงบอกว่าเขาเป็นแค่บัณฑิต ไม่ได้มีของมีค่าติดตัว แต่ลู่หลิงเฟิงก็บอกว่าเจ้าน่ะแค่แต่งตัวเป็นบัณฑิต แต่ข้ากลับรู้สึกว่าเจ้าน่าจะเป็นโจรเสียมากกว่า อย่างไรเสียเขาก็ไม่เชื่อ ว่าแล้วก็ให้จีเสียงลองท่องบทเถิงหวังเกอฉีมาสักท่อนหนึ่ง เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นบัณฑิต หากผิดคำหนึ่งข้าจะฟันเจ้าทีหนึ่ง เมื่อจีเสียงเริ่มท่องบทกวี ลู่หลิงเฟิงก็เริ่มถอดชุดที่ใช้พรางตัวออก จนแสดงตัวให้เขาเห็น จีเสียงเมื่อเห็นว่าเป็นลู่หลิงเฟิงจึงได้หุบร่มแล้วก็พุ่งเข้าปะทะทันที ตรงปลายร่มของเขาทำจากเหล็กกล้า สามารถเฉือนเนื้อให้ขาดได้ ทั้งคู่ต่อสู้กันจนร่มนั้นเกือบพัง และดาบในมือของลู่หลิงเฟิงก็หักลง จีเสียงเห็นว่าต่อสู้เป็นไปด้วยความยากลำบาก จึงได้รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า ซึ่งป่าตรงนั้นก็มีเฟยจีคอยซุ่มอยู่แล้ว เขาส่งไปทวนให้ลู่หลิงเฟิง และส่งดาบให้จนทำให้ลู่หลิงเฟิงเอาชนะจีเสียงได้ แต่จีเสียงก็ยังไม่ยอมแพ้ ในเมื่อเขาฆ่าลู่หลิงเฟิงไม่ได้ จึงจะฆ่าคนของลู่หลิงเฟิงแทน ว่าแล้วก็หันหน้าพุ่งมาทางเฟยจี แต่แล้วก็พลาดตกลงไปในหลุมขนาดใหญ่ ที่เฟยจีนั้นขุดดักเอาไว้แล้ว พวกเขาจึงสามารถจับจีเสียงกลับมาได้ เมื่อนำจีเสียงกลับมาที่คุกของหนานโจ ซูอูหมิงเอ่ยว่าควรจะเรียกเจ้าว่าจีเสียงหรือหลิงเจี้ยนดี เจ้าหายตัวจากหลินโจแต่กลับมาก่อเหตุที่หนานโจ และในช่วงสั้นๆกับฆ่าคนไปถึง3ศพ แต่จีเสียงก็เอ่ยว่าข้าไม่รู้ว่าท่านนั้นพูดถึงเรื่องอะไร มีหลักฐานอะไรที่มากล่าวหาเช่นนี้ ซูอู่หมิงจึงบอกว่านายทหารลู่ที่เจ้าประมือด้วยนั้น เขาเคยเป็นถึงแม่ทัพราชวังองครักษ์จินอู่ ยอดฝีมืออย่างเขาต้องเหนื่อยขนาดนี้เพื่อจับตัวเจ้า ก็เพื่อบังคับให้เจ้านั้นใช้อาวุธลับนี้ออกมา ว่าแล้วก็เอาเข็มเงินที่เขาใช้ แสดงเป็นหลักฐาน ซูอู่หมิงบอกว่าจากการตรวจสอบ2ศพ พบว่าถูกฆ่าด้วยเข็มเงิน ชิงหงถูกฆ่าด้วยอาวุธของเจ้า เจ้ายังปกปิดศพแล้วก็ฆ่าพ่อของหลิวโหยชิวอีก แล้วก็ยังหยิบจดหมายที่พ่อของหลิวโหยชิวเขียนเอาไว้ เพื่อปูทางให้หลิวโหยชิวเป็นขุนนางในเมืองหลวง ที่พบในห่อสัมภาระของจีเสียงออกมา เจ้าคงขโมยสิ่งนี้มา ก่อนที่จะจุดไฟเผาบ้านละสิ จีเสียงจึงตอบโต้ว่า ถ้าผิดก็ผิดที่ท่านกับคนสกุลลู่มาที่หนานโจนี่แหละ จึงขัดขวางเส้นทางไปเมืองหลวงของข้า ลู่หลิงเฟิงรีบกล่าวว่าหากคนชั่วอย่างเจ้าได้เป็นขุนนาง ถือว่าเป็นความผิดที่สูงที่สุดของต้าถัง จีเสียงเอ่ยถามว่าเขาพลาดตรงไหนถึงได้ถูกจับได้ ลู่หลิงเฟิงจึงบอกว่าพอวิธีการจับไก่ฟ้าของเจ้าไงล่ะ ว่าแล้วก็เล่าเรื่องตอนที่ไปพบเขาเมื่อวาน ลู่หลิงเฟิงสังเกตว่าตามตัวไก่ไม่มีแผล จึงคิดว่าถูกเข็มพิษแน่นอน จีเสียงจึงต้องจำใจเล่าประวัติของตนเองออกมาว่า เขากำผาตั้งแต่เล็ก ได้อาจารย์ช่วยสั่งสอนวรยุทธ์ ต่อมาเมื่ออาจารย์ตายก็หลบความวุ่นวายในยุทธภพ หนีมาเปลี่ยนชื่อเป็นหลิงเจี้ยนที่วัดหลินโจ ข้าก็แค่ไม่อยากเหงาเลยออกปล้น ชีวิตกลางวันและกลางคืนที่แตกต่างกัน ทำให้ข้ารู้สึกว่าวิเศษเลยทีเดียว แต่แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างน่าเบื่อไปหมด จึงได้ล้างมือมาอยู่ที่นานโจ บริจาคเงินสร้างวัดขงจื้อนี้ขึ้นมา หลังจากสร้างเสร็จข้าก็อยู่ที่วัดในฐานะคนรับจ้าง แม้นานโจจะมีบัณฑิต แต่คนที่มาไหว้วัดขงจื้อปีหนึ่งมีไม่มาก ซึ่งมาเพียงแค่จุดธูปแล้วก็ไป ข้าจึงอยู่เฉยต่อไปไม่ได้ เมื่อ3 ปีที่แล้วตูกูขอเข้ามาอยู่ที่วัด เพื่อใช้เป็นที่อ่านหนังสือ และก็ให้เงินแก่เขาเพื่อจัดเตรียมอาหาร3มื้อ ข้าไม่อาจปฏิเสธได้จึงได้แต่งเรื่องผีขึ้น หวังจะทำให้เขานั้นตกใจและได้ออกจากวัดไป แต่ไม่เพียงเขาไม่ตกใจเท่านั้น ยังสอนให้ข้าอ่านหนังสือเยอะๆ จะได้ไม่คิดเรื่องผี ตั้งแต่ตอนนั้นข้าก็ยืมหนังสือจากตูกูบ่อยๆ จนเริ่มชอบการอ่านหนังสือขึ้นมา ตูกูยังชมข้าเลยว่ามีพรสวรรค์ข้าที่เป็นโจรก่อเหตุมามากมายกลับถูกชมว่ามีพรสวรรค์มันทำให้ข้าดีใจจนนอนไม่หลับไปหลายคืนตั้งแต่นั้นในใจข้าจึงได้คิดว่าคนอื่นยังเรียนหนังสือได้แล้วทำไมข้าจะไปเมืองหลวงเพื่อสร้างชื่อเสียงบ้างไม่ได้ตูกูเรียนมาตั้งนานแต่สอบไม่ผ่านสักทีแต่ข้าแค่เรียนไม่กี่ปีก็สอบไปฉางอันได้ก็ทำให้ข้ารู้สึกว่าน่าตื่นเต้นกว่าตอนเป็นโจรเสียอีกเขาจึงตั้งใจเรียนหนังสืออยู่ที่วัดขงจื้อมาตลอดจนวันหนึ่งชิงหงก็ได้มาที่วัดตอนที่ 17 นะคะตัดจบที่ตรงนี้ค่ะชิงหงมาที่วัดแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวตามหวานไปในปริศนาลับราชวงศ์ถังตอนที่ 18 ค่ะโอ้โหเนื้อเรื่องดึงดูดมากเลยนะคะอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะจนกว่าจะพบกับหวานใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ